เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมารีวิวตัวอะไรนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับนะครับ6อันดับ SSR นะครับที่โหดที่สุดณตอนนี้นะครับผมช่วยกันปรบมือหน่อยนะครับราชาเกลือชาวเกลือทุกคนนะ <laughs> สำหรับก่อนหน้านี้นะที่ผมจัดอันดับ SR น่าปั้นที่โหดที่สุดไปนะครับรอบนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะครับของอันดับ SSR บ้างนะครับผมที่หลายคนลอยคอและรอคอยกันอย่างยาวนานมากๆนะครับก็ผมจะทำ EP ดีนะครับอ่ะ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าณปัจจุบันนะครับวันนี้นะครับ วันที่15นะครับผมที่ผมอัดคลิปตอนนี้อยู่นะครับซึ่งอนาคตเนี่ย ที่มีตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีตัวที่โหดกว่านี้ก็เป็นได้นะครับก็เดี๋ยวจะทำ EP ใหม่ให้ละกันนะครับเดี๋ยวรอตัวมาใหม่เยอะๆอีกทีนึงละกันนะครับแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ย6อันดับนะที่ผมจัดอันดับเนี่ยผมจะจัดตามนี้เลยนะครับ1นะครับคือหาง่ายนะครับผม2ปั้นสบายนะครับและ3นะครับคนใช้เยอะที่สุดนะครับผมและ4นะครับต้องไม่เปลืองงบและ5นะครับต้องมีประโยชน์สูงที่สุดนะครับผมจะจัดตามนี้เลยนะครับตัวที่โหดที่สุดบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมตัวนั้นไม่ติดตัวนี้ไม่ติดก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการจัดอันดับของผมเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ องค์ประกอบที่ผมพูดไป 4-5 ข้อเมื่อกี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับก็ดูไว้ก่อนเลยนะครับว่าในนี้นะครับ SSR ทั้งหมดนะครับจะมีตัวไหนนะครับที่ติดอันดับบ้างนะฮะ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวแรกนะครับที่ติดอันดับนะครับอันดับที่6นะครับ SSR ที่โหดที่สุดนะครับนั่นก็คือ ราชาทะเลลึกนี่ครับของเรานั่นเองนะครับโดยราชาทะเลลึกนะครับถ้าดูดีๆนะครับคนจะใช้เยอะมากๆเป็นหนึ่งตัวแท้งนะครับผมที่เรียกได้ว่าตีแรงนะครับผมและก็เป็นขาประจำทีมกัดกร่อนเลยก็ว่าได้ใครใช้ทีมกัดกร่อนทีมเผาไหม้หรือว่าทีมสายเผาผลาญเนี่ยตัวแท้งเนี่ยหลักๆเลยจะเป็นราชาทะเลลึกเลยนะครับเพราะว่าคอมันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ด้วยนะครับผมและก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยแบบแท้งได้ด้วยอ่ะแล้วมันตีแรงอีกนะครับมีทั้ง skill กัดกร่อนนะครับแล้วก็ตีเดี่ยวที่แรงมากๆนะครับผมสำหรับราชาทะเลลึกตัวนี้นะครับก็แนะนำนะครับเป็นสายต่อสู้นะครับผมเนี่ยมี skill กัดกร่อนนะครับผมหรือแม้แต่เพิ่มอัตราสะท้อน damage ให้กับทีมฝ่ายตนทั้งทีม 30% ก็มีนะครับเรียกได้ว่าเล่นได้ทุกแบบทุกแนวทุกสไตล์เข้าได้กับแทบจะทุกทีมเลยก็ว่าได้นะแต่ถ้ามีพวกตัวต้านทานอย่าง combo อ่ะผมลืมบอกไปตัว combo ของมันเนี่ยก็จะเป็นพวก Super Dark Shine นะครับหรือว่าคอมบุอะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ถ้าเป็นแบบมีอัตราต้านทานสูงอย่างเงี้ยก็จะทำให้คอฝึกฝนของราชาทะเลลึกเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับเนี่ยเพราะว่าเมื่อตัวละครฝ่ายตนนะเกิดการต้านทานเนี่ยก็จะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วคอมบูเนี่ยมันเกี่ยวยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าทำไมคอมบูมันถึง combo คู่กับราชาทะเลลึกได้ดีนะครับนี่นะครับเห็นไหม3ดาวนะครับคอมบูเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับก็ เข้าเงื่อนไขนะครับของคอฝึกฝนของราชาทะเลลึกนะครับถ้ามีการต้านทานเนี่ยก็จะเพิ่มพลังงานเนี่ย1จุดทันทีเลยนะครับผมและ คมบูเนี่ยก็ยังเป็นสายกัดกร่อนนะครับผมหรือว่าเป็นสายเผาผลาญเผาไหม้นั่นเองก็ยิ่งเข้าขาคู่กับราชาทะเลลึกได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับผมตัวนี้ก็เป็นคู่หูดูโอกันเลยนะที่เวลาเราเห็นนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทีมเผาผลาญเนี่ยก็จะเป็นราชาทะเลลึกเนี่ยคู่กับคมบุซะส่วนใหญ่เลยนะเป็น SR ที่โหดตัวหนึ่งเลยนะครับผมอ่ะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับอันดับที่6นะครับราชาทะเลลึกนะครับอันดับที่5นะครับผมอันดับที่5เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว อาชูร่าคาบูโตะนั่นเองนะครับผมหรือเจ้าด้วงของเรานั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทงนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวยอดฮิตตลอดกาลนะครับแต่ก็สุ่มหายากเหลือเกินบางคนเนี่ยยังไม่มีเลยนะตั้งแต่เกมเปิดนะฮะ <laughs> อันนี้เนี่ยก็เอาใจช่วยชาวเกลือทุกคนนะครับผมก็เป็นตัวแทงยอดฮิตนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวปราบสาย damage เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับอาชูร่าคาบูโตะตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรนี่ครับผมเพราะว่ามันมีสะท้อน damage นะครับได้รับเนี่ย 20% ให้กับศัตรูทั้งทีมนะครับผมไม่ใช่สะท้อนแค่ตัวเดียวนะครับสะท้อนให้ศัตรูทั้งทีมนะครับแล้วสาย damage เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวบางๆซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเล่นอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยถ้าตีมาหนักๆนะครับมันก็สะท้อนเจ็บพอสมควรนะบางตัวเนี่ยถึงกับตายได้เลยนะครับผมสำหรับสายพวกตัว damage นะฮะส่วนตัว combo นะครับสำหรับอาชูร่าคาบูโตะนะครับผมก็จริงๆเนี่ยอาชูร่าคาบูโตะนะครับหรือด้วงของเราเนี่ยมัน combo ได้ทุกตัวเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยสามารถเล่นได้กับทุกทีมเลยอ่ะง่ายๆอ่ะสามารถเล่นได้กับทุกทีมนะครับสำหรับตัว combo นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวด้วงนะครับเล่นง่ายนะครับผมแทงดีอึดคุ้มอ่ะคุ้มราคาเลยปั้นได้ยาวๆนะครับเซิร์ฟนอกก็ยังปั้นกันอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับอันดับที่5นะครับผมอันดับที่5เนี่ยคือเจ้าหัวเขียวของเรานี่เองทัตสึมากินะครับผมเป็นสายโจมตีสาย damage นะที่เรียกได้ว่าแรงสุดๆอันดับต้นๆของเกมนะครับผมอ่ะ แล้วก็มีนะครับ skill นะครับที่มีสถานะติดรับ damage นะเมื่อถูกโจมตีเนี่ยจะเสริม damage โบนัสอีกนะครับไอ้พวกสาย skill รับ damage อะไรพวกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตีแรงแทบทุกคนนะพวกบทขยี้นะพวกรับ damage อะไรอย่างนี้นะไม่ต้องพูดถึงนะโจมตีทั้งทีมอีกด้วยนะครับยิ่งอัพมาดีๆเนี่ยโอ้โหบางทีเนี่ยทั้งทีมเนี่ยเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยก็มีนะครับรอบเดียวเนี่ย <laughs> ก็ต้องระวังกันเป็นพิเศษนะครับผมเนี่ยแล้วก็มีเพิ่ม cri damage ด้วยนะครับผมศัตรูนะครับที่ติดผลรับ damage เนี่ยก็จะเพิ่ม cri damage นะให้กับทัตสึมากิถึง 30% มากสุดซ้อนทับเนี่ยได้ถึง3ชั้นนะครับตัวนี้เนี่ยก็เหมาะกับเล่นพวกตัวกับ พวกบีทคิงพวกอะไรอย่างนี้นะครับที่เป็นสายรับ damage ด้วยกันนะแล้วบีทคิงเนี่ยมันเหมาะยังไงนะครับนี่ครับ skill passive ของบีทคิงเนี่ยก็คือถ้าตัวไหนนะครับที่ติดรับ damage เนี่ยบีทคิงก็จะไล่โจมตีฟรีเนี่ย1 turn เป็นการโจมตีธรรมดานะครับแบบอะตอมิกเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะดีพอสมควรนะเนี่ยก็แนะนำนะให้เล่นคู่กันนะฮะตัวต่อไปนะครับมาถึงอันดับที่3แล้วนะครับผมอันดับที่3เนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ top three ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีตัวอะไร ติดอันดับบ้างนะครับผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe และ1กระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับอ่ะมาอันดับที่3นะครับก็คือจักรพรรดิเด็กของเรานั่นเองนะครับนี่เลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยอดฮิตตลอดกาลนะเพราะว่าอะไรนี่ครับผมเพราะว่าในสายเทคนิคเนี่ยมีมันตัวเดียวนะฮะ <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่มีเมทัลไนท์เนี่ย SSR เนี่ยมีมันตัวเดียวนะครับสายเทคนิคเนี่ยก็เลยไม่สามารถเลือกตัวอื่นได้เลยนอกจากจักรพรรดิเด็กนะครับในสาย SSR นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่คุณประโยชน์เหลือล้นนะครับผมมีทั้งติด stun นะครับติดบทขยี้นะครับผมโจมตีหมู่อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าทำให้ทีมในแถวเดียวกันเนี่ยติดเข้าสู่สถานะกระหน่ำเพิ่ม damage สูง 30% อย่างนี้หรือแม้แต่กระทั่งคอฝึกฝนนะครับที่ช่วยเพิ่มพลังงานนะครับผมหรือในรอบแรกเนี่ย damage ulti ของฝ่ายตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30% โอ้โห เรียกได้ว่าไอ้จักรพรรดิเด็กตัวนี้นะฮะ โอ้โหมัน ไม่มีที่ติจริงๆนะผมไม่รู้จะพูดยังไงคือมันไม่มีที่ติจริงๆนะครับส่วนตัว combo ของมันเนี่ยก็เหมือนเดิมครับเล่นได้คู่กับทุกทีมและทุกตัวนะครับเล่นไปเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจักรพรรดิเด็กของเรานะฮะอ่ะตัวต่อไปนะฮะอันดับที่2นะครับผมอันดับที่2เนี่ยก็จะเป็น สายอุปกรณ์นะครับผมนี่เลยครับอะตอมิกของเรานั่นเองนะครับโอ้โหเปิดมาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะครับผมนี่ สายดาบอุปกรณ์ของเรานั่นเองตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าบทขยี้ทั้งทีมระเบิดภูเขาเผากระท่อมลุยได้ทุกสถานการณ์นะตีมันมากๆนะครับผม เรียกได้ว่าใครเปิดได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยปั้นได้ยาวๆนะเหมือนผมนะครับในช่วงแรกเนี่ยที่มีแต่คนบอกอย่าปั้นเลยพี่มันบางอย่างนู้นบางอย่างนี้นะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบตัวสายพลังเยอะๆหนักๆนะครับมันผ่านด่านได้ไวกว่าชาวบ้านเขาในช่วงแรกๆนะครับผมก็เลยปั้นมาไม่สนคำวิพากษ์วิจารณ์เลยนะครับที่ว่าไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้นะผมก็ปั้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันคนก็ยอมรับกันเป็นที่มากหลายและมีติดแทบจะทุกทีมนะครับผมเป็นสาย damage นะครับ ตีแบบตียับเลยโคตรโหดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะปั้นได้ยาวๆเลยส่วนตัว combo นะครับ skill ของมันเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของพวกสายอุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับเพราะว่านี่ครับผม passive ของมันเนี่ยก็คือหลังจากนะครับเพื่อนในทีมนะครับที่เป็นสายอาวุธนะครับหรือสายอุปกรณ์ก็คือสายเดียวกับมันนั่นแหละนะครับทำการโจมตีนะครับหรือว่าเคลื่อนไหวนั่นเองอะตอมิกเนี่ยก็จะรีบไล่โจมตีนะฟรี1 turn ก็เหมือนกับตีแถมไป1ทีอะไรอย่างนี้นะครับก็เหมาะกับแบบบางตัวเนี่ยเลือดมันเหลือน้อยๆอะไรอย่างงี้ใกล้จะตายแล้วอะตอมิกก็ไล่ฟาดนับตายเลยนะครับอย่างนี้นะครับก็ combo คู่กับพวก Golden Ball นะครับหรือราชาใต้ดินอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคและดีมากๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับมาถึงอันดับหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นคู่จิตคู่ใจนะครับผมแล้วก็ น่าจะมีแทบทุกทีมนะครับอย่างแบบ50อันดับเนี่ยหรือ20อันดับนะครับอาจจะหรือ20ทีมเนี่ยอาจจะต้องมีสัก15ทีมนะครับที่มีตัวนี้นะครับผมอ่ะหลายๆคนก็น่าจะลุ้นแล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมเฉลยเลยละกันนะครับผมอยู่ในสายต่อสู้นะครับ เป็นเจ้าตัว Tank Top Master นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหหลายๆคนก็น่าจะรู้สมญานามของมันนะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่อึดถึกทนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรผ่านฝ่าดงกระสุนดงระเบิดอะไรมากมายนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ดีมากๆเพราะว่ามันก็เป็นตัวแจกฟรีด้วยนะครับที่สุ่มครบ200ทีอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้ตัวมันหรือว่าการสุ่มเนี่ยก็ออกง่ายนะครับเศษก็มีให้ซื้อในร้านค้าอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นตัวที่ปั้นง่ายมากๆแล้วก็เป็นตัวแทงที่คุณประโยชน์เนี่ยก็ดีและเยอะสุดๆนะครับผมเนี่ยมีทั้งนะครับทำให้ตนเนี่ยได้รับ damage น้อยลงอันนี้ก็ทำให้ตนเนี่ยหรือตัวมันเองเนี่ยอึดขึ้นนะครับผมหรือว่าเพิ่ม skill ทนทานนะครับให้กับเพื่อนในทีมแถวเดียวกันนะครับดูดซับ damage อะไรพวกนี้นะครับก็ทำให้ในทีมเราเนี่ยอึดขึ้นนะครับสามารถยืนได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Tank Top Master นะครับและแถม skill ของมันก็ยังถือว่าแรงนะครับถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับผมและทะลวงโอ้โหยิ่งกว่าหอกสัตว์โลหะอีกนะฮะ <laughs> ก็เรียกได้ว่ามันโอเคเลยแหละแล้วก็ตัว combo นะครับทุกตัวเอาง่ายๆคือ combo ได้ทุกตัวนะครับเล่นได้คู่กับทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นอะตอมิกอากากหวานอาชูราคาบูโตราชาทะเลลึกซูเปอร์ดาร์กอะไรอย่างนี้นะครับเล่นได้คู่หมดทุกตัวนะที่เป็น SSR นะครับหรือว่า SR ก็ยังปั้นคู่กันได้หมดเลยนะครับเรียกได้ว่า skill มันค่อนข้างกลางๆนะครับผมไม่มีแบบเจาะจงต้องเล่นคู่กับตัวอะไรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอันดับ1ของเรานะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ6อันดับ SSR ที่โหดที่สุดนะตอนนี้นะครับผมโอเคก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่มันเรียกได้ว่าโหดมากๆนะถ้าไม่นับกำลังซับนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวโกลิบาสนะครับผมถ้าไม่พูดถึงกำลังซับหรือการหายากหาง่ายในการปั้นนะครับ นี่เลยครับผมโกลิบาสเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดนะโหดมากๆนะครับผม <laughs> แต่ก็แลกมาด้วยความหายากเหลือเกินนะเป็นสายกัดกร่อนนะครับผมผ่านแบบโอ้โหผ่านแบบวัวตายควายล้มเอาง่ายๆนะครับคือแบบผ่านหนักจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัวโกลิบาสตัวนี้นะครับแต่มันก็หายากเกินไปนะมันปั้นยากด้วยคนเลยใช้น้อยนะครับแต่ว่ากัดกร่อนเนี่ยแรงมากๆนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับนะครับผมใครอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มอีกเนี่ยหรือหาตัวข้อมูลอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ